สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นทุเรียนเข่งเสริมรากนะครับ ต้นที่เราเลือกมาปลูกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ เสริมรากมาแล้วครับ ต้นนี้นะครับ อายุเราเลี้ยงมานะครับหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนนะครับ บางท่านซื้อไปแล้ว หรือเอาไปปลูกแล้ว ท่านหลาย ๆ ท่านไม่เคยปลูกทุเรียน โทรกลับมาถามผมว่าทำไมทุเรียนมันเหี่ยว มันเป็นแบบนี้ต้องแก้ยังไงต้องใส่ปุ๋ยอะไรต้องหายาอะไรมาฉีด อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าทุเรียนเหี่ยวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทุเรียนใบเขาแตกใบอ่อนใบกำลังกลางๆเขาเรียกว่าใบเพกำลังจะใบเพฉลาด ระยะเนี้ยเขาจะเป็นใบประมาณนี้อยู่ประมาณสักสิบวันนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเขาก็จะใบเริ่มกลางแข็งแบบนี้ เขาก็จะไม่ค่อยห่อแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อยาอะไรมาฉีด เพื่อจะให้เขาเขาใบแข็งไวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นโรคแต่ท่านอยากจะฉีดระยะเนี้ยถ้าท่านอยากจะให้ใบแก่ไวให้ท่านฉีดแมกนีเซียมนะครับ จะช่วยให้ใบเขียวและแข็งไวขึ้น แก่ไวขึ้นก็จะทำให้หนีแมลงที่จะมารบกวนได้เร็ว ส่วนใบระยะนี้นะครับ ยาที่ควรฉีดก็คือเจ้าเพี้ยจักจั่นนะครับ เพี้ยจักจั่นมากินแล้วขอบใบเขาจะไหม้นะครับ ช่วงนี้เพี้ยไฟก็จะไม่ค่อยกินแล้ว ถ้ามีก็จะน้อยมากครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนเข่ง เราจะปลูกแบบขุดหลุมแต่ขุดแค่นิดเดียวนะครับสิบเซนฝนตกไปเมื่อคืนนี้สี่ชั่วโมงนะครับ เยอะมาก แล้วก็เวลาเราซื้อทุเรียนมาแล้วนะครับ ทุเรียนบางคนก็มีสแลนรองในเข่ง บางคนก็ไม่มีทุเรียนสแลนรองในเข่งนะครับ ต้นนี้ผมจะพามาดูนะครับ ว่ามีสแลนรองอยู่เนี่ยเอาออกจากเข่งเอาออกยังไงนะครับ เราก็จะยกเข่งนะครับ มาไว้ใกล้ๆหลุมที่เราจะปลูกนะครับ แล้วเราก็จะยกสแลนขึ้นเลยครับ นี่ครับ เอาเข่งแล้วเราก็วางแค่นี้ครับ ก่อนนะก่อนอื่นนะครับ การที่เราจะเอาต้นทุเรียนมาปลูกนะครับ ถ้าเราเลือกได้เรารู้ว่าเราจะปลูกวันไหนนะครับ ก่อนที่จะมาปลูกหนึ่งวันเนี่ย เราควรจะงดน้ำวันหนึ่งแต่การจะงดน้ำเนี่ยครับ เราต้องใช้เทคนิคนิดนึงเราดูครับ ถ้าดินมันเปียกอยู่เนี่ยงดได้ แต่ถ้าดินมันแห้งแล้วนะท่านสามารถปลูกวันนั้นเลยก็ได้ ถ้างดน้ำไปมากเกินเดี๋ยวต้นจะเหี่ยวนะครับ ใบก็จะเฉา
ลักษณะแบบนี้ถือว่าเปียกอยู่ใช่ไหมคะพี่นัท
อันนี้เปียกครับ เปียกเยอะเลยครับเนี่ย
ค่ะ
เปียกเยอะ ถ้าเกิดว่ามันเปียกเยอะอย่างนี้นะครับ มันเอาลงหลุมยาก ถ้าท่านใดเผลอลงไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ว่าต้องตัดรากข้างไม่ไม่ไม่ต้องตัดสแลนออกก็ได้ก็คือวางไป แล้วก็ให้เอาคัตเตอร์นะครับกรีดบริเวณรอบๆเนี่ยครับกรีดเอาสแลนผืนนี้ออกให้หมด ส่วนด้านล่างเราค่อยเอามือไปงัดตะแคงขึ้น แล้วก็ดึงสแลนออกอีกทีหนึ่งอันนี้ผมจะลองอุ้มสองคนเลยนะครับ ออกไหมนี่ครับ ช้อนต้นไม่ต้องจับเอาเท้าเหยียบไว้ ไม่ยอมหักนะ นี่ครับวางเลย ส่วนรากขดนะครับทุเรียนอันนี้ถือว่าเป็นทุเรียนที่สมบูรณ์มาก ถ้าทุเรียนรากขดมากๆนะครับเขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโตดี เรามองดูรอบๆนะครับทุเรียนต้นนี้ไม่มีรากขดนะครับเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปรื้อหาแต่ถ้าเขามีเราก็สามารถใช้กรรไกรหนีบออกได้เลยนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วครับเราก็จัดทรงให้ตรง ดินของเราตรงนี้นะครับที่เราขุดนี่นะครับมันเป็นดินก้นบ่อนะครับมีแต่หินครับเนี่ยครับ มีแต่หินแต่ดินก้นบ่อแบบนี้ถือว่าเป็นดินที่ทุเรียนชอบอยู่นะครับ เพราะว่าร่วนซุยแล้วก็มีเม็ดหินด้วยทำให้การระบายน้ำและระบายอากาศดีครับเจ้าดินตัวนี้สามารถปลูกได้เลยนะครับ
วิธีการกลบดินนะคะ ก็จะกลบประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่นัท
ครับ เราจะกบอยู่ประมาณแค่นี้ครับ ผมจะเหยียบข้างๆสัก ให้แน่นพอประมาณนะครับ จะไม่ปล่อยให้หลวมๆนะครับเพราะว่าการปล่อยหลวมๆเนี่ยน้ำมันจะลงไปขังอยู่ข้างล่างครับ ขังเยอะเลยเหมือนฟองน้ำครับเราไม่ได้บีบเนี่ยมันจะอมน้ำได้มากแต่ถ้าเราบีบไว้นะครับ มันก็จะอมน้ำได้น้อยเพราะทุเรียนเป็นไม้ที่ชอบชื้นชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ทีนี้พอเราปลูกแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็จะถามอีกว่าแล้วรากอย่างเงี้ยมันจะอยู่ยังไง ถ้าเอาดินกบขึ้นมาอย่างนี้ทีเดียวเลยดีไหม ถ้าคนทำเป็นรดน้ำเป็นอะไรทุกอย่างดีหมดอ่ะมันก็ดีครับสามารถเอาดินมากบแล้วก็เอาหญ้าแห้งปิดได้เลย แต่การติด การเจริญเติบโตการถอดใบจะแพ้วิธีที่ผมกำลังจะบอกท่านนะครับจะแพ้วิธีนี้ครับ วิธีนี้จะดีกว่านะครับ
เข่งที่ใส่
ใช่ครับเข่งที่ใส่ทุเรียน
ทุเรียน
หรือ ถุงก็ได้ครับถุงไม่ต้องถอดมาตัดนะครับเราตัดได้เลยเพราะในถุงจะไม่มีสแลนสาเหตุที่เราต้องถอดเข่งเนี่ยเพราะว่าเข่งมันมีสแลนอยู่ข้างในครับมันเอาออกยาก ก็เลยต้องตัดเข่ง
ค่ะ
นี่ครับเราตัดออกประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ผ่า
แต่ถ้าไม่มีสแลนก็สามารถ ตัดแค่ช่วงก้นของเข่งออก
เข่งได้เลย นี่เราไม่ได้เอามีดมา นี่นะครับ แล้วเราก็เจ้าเข่งเนี่ยครับมาหุ้มตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หุ้มเสร็จเราก็เชือกผูกไว้นะครับ จะเชือกผูกตรงนี้ไว้ ผูกไว้ไม่ให้มันอ้าออกนะครับ นี่ครับเราล็อกไว้เลย
ข้อดีที่ทำแบบนี้
ข้อดีสำหรับการทำแบบนี้นะครับหนึ่งจะทำให้น้ำไม่แฉะมากเกินไป สามารถระบายออกบริเวณนี้ได้แต่ถ้าเราปิดดินตรงนี้มิดน้ำก็จะอมอยู่ในนี้สำหรับคนรดน้ำไม่เป็น ก็เลยต้องทำแบบนี้ครับ รดน้ำมากก็ไม่ค่อยมีปัญหา พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คืออันนี้เราไม่ได้มีดิน ไม่ได้ขุดดินอันนี้เข้าแล้วนะครับแต่จะใช้ดินอันนี้ก็ได้แต่มันจะแน่นเกินไปครับ อันนี้เป็นดินผสมของเรานะครับ จะมี จะมีแกบดิบ แล้วก็ลูกรัง ครับมันจะเป็นดินลักษณะนี้ครับ เราก็จะเอาดินแบบนี้นะครับเติมเข้าไปในนี้ก็ได้ ครับ โอเคเราเติมแค่นี้ครับไม่เติมเยอะครับ เราเติมแค่ประมาณนี้ครับ แค่พอเสมอถมรากบ้างไม่ถมรากบ้างเนี่ยนะครับ ประมาณนี้แล้วที่เหลือเนี่ยนะครับ เรา เอามากลบ รอบๆเข่งขึ้นมาไม่ต้องกลบเยอะนะครับถ้ากลบเยอะรากเขาจะออกมากินข้างนอกเดี๋ยวเราก็จะเอามาซอย ตัดเจ้าพลาสติกออกเพื่อให้รากออกมาอีก ดินอันนี้ก็จะเป็นดินลูกรังที่เราผสม ให้ลูกค้าไปปลูกทุเรียนนะครับ เราขายอยู่กระสอบละเจ็ดสิบบาทนะครับ สามารถเอาไปปลูกทุเรียนได้เลย จะใช้ดินอยู่ประมาณ สามส่วน ถึงสี่ส่วน ต่อแกบหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็จะมีพวกโดโลไมต์พวกยิปซัมเพื่อปรับค่าดินให้ลดการเป็นกรดหรือให้ดินเป็นกลางมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการปลูกที่เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใช้หญ้านะครับ หญ้าผมแนะนำเป็นหญ้าแห้งนะครับ แต่วันนี้หญ้าแห้งไม่ได้เตรียมไว้ฝนมันตกเมื่อวานเตรียมไม่ทัน ใช้หญ้าสดแต่หญ้าสดเนี่ยถ้าเป็นการตัดก็คุมได้เลยแต่ถ้าเป็นการถอนเนี่ย ต้องให้มันตายก่อนครับเดี๋ยวมันมาเกิดใหม่
หญ้าแห้งหรือฟางก็ได้
ได้ครับใบกล้วยก็ได้ครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูนะครับเวลาคุม
ค่ะ
แนะนำให้คุมปิดขอบเข่งด้านข้างด้านข้างของเข่งนะครับ ปิดให้หมด แต่บริเวณเนี้ย เราคุมได้หนา แต่ตรงนี้ต้องคุมบางๆไม่คุมหนา ยิ่งหน้าฝนยิ่งห้ามหนาครับคุมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถคุมประมาณนี้ได้เลย หลังจากเราปลูกเสร็จนะครับ สิ่งที่เราสามารถใส่ไปได้ เพื่อให้ทุเรียน ตั้งตัวไวขึ้นหรือ ลดการเกิดโรคลดแมลงกินนะครับตัวที่หนึ่งคือ สารป้องกันกำจัดเชื้อราเจ้าเมทาเล็กซิล ไม่ต้องใช้เยอะนะครับใช้นิดเดียวหนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตร ผสมน้ำราด แต่ถ้าใครไม่ลด แล้วปลูกที่ดินไม่ได้ไปหมักขี้วัวไม่ได้ไปหมักอินทรีย์วัตถุเยอะ ไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใส่เจ้าเมทาเล็กซิลก็ได้ใช้ไตรโคโดมาผสมน้ำราดแทนเลยก็ได้ ตัวที่สองที่ต้องใส่นะครับสตาร์เกิลจี จะช่วย ใส่ประมาณหนึ่งช้อนกินข้าวนะครับ จะช่วยให้ แมลงไม่มากัดกินใบอ่อนนะครับเพลี้ยจะไม่มาดูดน้ำเลี้ยง จะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับดีกว่าไม่ใส่เลย ตัวที่สามก็จะเป็นพวก ฮิวมิก ช่วยปรับสภาพดินช่วยกระตุ้นการแตกราก เจ้าอารูมา ก็สามารถเอามาใส่ได้นะครับ เป็นโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ช่วยกระตุ้นกระตุ้นการแตกรากผสมน้ำฉีดใบก็ได้ใบก็จะเขียวดี หลังจากเราปลูกเสร็จเราทำตามนี้แล้วเราก็สามารถ อ่าเปิดสปริงเกอร์นะครับรดน้ำหรือจะรดน้ำสายก็รดน้ำสายหรือรดน้ำถังตักรดก็ได้นะครับต้นขนาดเนี้ย จะกินอยู่วันละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตรต่อวันนะครับถ้าวันไหนเรามาดู มันยังแฉะอยู่เราก็อาจจะลดลงเหลือห้าลิตรแต่ถ้าวันไหนแฉะมากเรากะว่าเว้นหนึ่งวันเขาไม่เป็นไรเราไม่จำเป็นต้องลดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าวันไหนมันร้อนจัดมันแห้งดูแล้วเราเปิดน้ำไปแล้วน้ำไม่พอเราจะไปเว้นวันไม่ได้เราก็ดูตามอาการของพืชอาจจะต้องลดทุกวันนะครับ เอาหลักปักเลย ที่สำคัญครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้หลักไม้ไผ่ ปักเพื่อป้องกันลมโยก การที่ต้นปลูกต้นทุเรียนแล้วลมโยกบ่อยๆทั้งวันนะครับต้นเขาโยกไปโยกมาเนี่ยทุเรียนเขาจะไม่โตนะครับ สาเหตุที่เขาไม่โตเพราะว่ารากเขาจะคลอนอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่สามารถดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้ ครับหลักควรจะใหญ่กว่านี้นะครับวันนี้เรามีหลักเล็กก็เอาหลักเล็ก ข้างบนนี้ ผูกหลวมๆนะครับประมาณเหลือช่องว่างไว้สักหนึ่งเซนสองเซนนะครับกะว่า ไม่โยกครับ ตรงนี้ตัวนึง หลังจากเราปักหลักเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็เป็นเรื่องของการทำ พรางแสง บางคนบอกปลูกเป็นร้อยต้นพันต้นทำไม่ไหวซื้อทุเรียนมาต้นละพันกว่าแล้วจะมาพรางแสงอยู่อีกเพื่ออะไรทุเรียนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ต้องพรางใช่ครับสำหรับคนทำเป็นไม่ต้องพรางก็ได้แต่สำหรับคนทำไม่เป็นนะครับผมแนะนำนะครับให้ ทำร่มพรางแสงแบบนี้นะครับตั้งเสาขึ้น ให้สแลนเนี่ยอยู่เหนือยอดสุดท้ายเนี่ยอย่างน้อยให้เหลือห้าสิบเซนเพื่อป้องกันสแลนหย่อนแล้วมาตียอดทุเรียนสแลนที่ใช้พรางเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ขนาดความกว้างควรจะอยู่ที่สองคูณสองเมตรนะครับ เขาจะช่วยทำให้ ใบทุเรียน สดใสแล้วก็ฟื้นได้ไวขึ้นพอใบเขาสดใสเขาไม่ค่อยตากแดดจนเกินไปทั้งวันเนี่ยครับรากเขาก็สามารถดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้ดีขึ้น จะทำให้ต้นไม้เนี่ยตั้งตัวได้ไวขึ้นครับ ลดโอกาสการตาย ได้มากกว่าการปลูกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลูกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถามว่าดีไหมดีครับร้อยต้นท่านอาจจะตายสัก สิบต้น เจ็ดต้นแต่ถ้าท่านพรางแสงรดน้ำถูกต้องวิธีเดียวกันกับที่เราแนะนำนะครับโอกาสตายของท่านอาจจะมีแค่หนึ่งหรือสองต้นเรื่องการโดนแดดเผาโดนอะไรเนี่ยมันก็จะลดการ เรื่องตรงนั้นลงไปนะครับ
สแลนเราเอาไว้นานแค่ไหนคะพี่นัท
สแลนเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าท่านปลูกทุเรียนปลายฝนแล้วนะครับผมแนะนำเอาไว้ให้ถึงต้นฝนปีหน้าเลย ไม่จำเป็นว่าฉันทำไปสามเดือนฉันต้องออกสี่เดือนต้องเอาออกมันไม่สามารถ บอกตรงนั้นได้เราต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งเราทำสแลนบังอะไรบังเพื่ออะไรบังเพื่อให้ทุเรียนตั้งตัวได้ให้มันโตแต่บางท่านปลูกไปสองเดือนทุเรียนยังนิ่งอยู่เท่าเดิมสามเดือนยังอยู่เหมือนเดิมหรือแตกยอดมานิดหน่อยท่านจะรีบเอาสแลนออกไปเพื่ออะไร ไม่มีประโยชน์ครับเอาไว้ก่อนดีกว่า หลังจากเราปลูกไปแล้วนะครับ อย่างต้นเนี้ยนะครับผมจะให้ปุ๋ยก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าต้นเนี้ยใบเขายังเขียวดีอยู่ซึ่งมันก็เกิดจากตอนที่เราซื้อมานะครับ ต้นพันธุ์เนี้ยมันยังมีปุ๋ยอยู่การจะมาให้ปุ๋ยในตอนนี้ไม่เหมาะสมครับแต่โดยปกติทั่วไปทุเรียนใบขนาดนี้สามารถให้ปุ๋ยได้ครับผมหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนนะครับท่านก็ให้ปุ๋ย ปุ๋ยที่ควรให้ในช่วงแรกนะครับผมแนะนำให้เป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับสูตรเก้าสามสาม หกสามสาม สิบห้าห้า ประมาณ ต้นขนาดนี้ประมาณสองช้อนกินข้าวนะครับครั้งแรก โดยการให้บริเวณข้างในเนี่ยครับ ในเข่งเนี่ยเพราะเป็นไม้เข่งให้ไปหนึ่งช้อนแล้วก็บริเวณรอบๆนอกเนี่ยอีกหนึ่งช้อนถามว่าบริเวณรอบนอกเนี่ยให้ไปพืชจะได้กินไหม ได้แต่น้อยนะครับเพราะว่าน้ำก็จะไหลออกมาข้างนอก บางคน ให้หว่านแต่ข้างนอกปลูกไปแล้วเนี่ย หนึ่งเดือนให้ปุ๋ยบอกว่าให้ปุ๋ยหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนแต่ท่านปลูกเป็นรูปนูนแล้วท่านปุ๋ยให้ไว้ข้างๆพอท่านรดน้ำไปหนึ่งครั้งสองครั้งปุ๋ยก็น้ำก็ละลายออกเท่ากับต้นพืชเนี่ยจะได้กินปุ๋ยน้อยหรือไม่ได้กินปุ๋ย มันก็เลยทำให้ทุเรียนของท่านใบเหลืองท่านก็จะงงว่าเอ้ยทำไมปุ๋ยก็ให้ทำไมทุเรียนฉันถึงเหลืองจะต้องแก้ยังไงก็ไปหาซื้อนู่นซื้อนี่มาใส่อีกมันก็ทำให้ต้นทุนเราเปลือง เราต้องคำนวณและก็คิดดูว่า ปุ๋ยที่เราให้ไปเนี่ยหนึ่งช้อนต้นพืชต้นทุเรียนเนี่ยเอาไปกินได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันต่อไปที่อยากให้ทุเรียนโตดีนะครับเรื่องใบนะควรรักษา เพี้ยไฟอันดับแรก ฉีดก่อนเพื่อนเลยเพี้ยไฟ ตามด้วยเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยจักจั่น ไรแดงหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนหนอนแมลงในยาพวกนี้หนอนเวลาผสมรวมกันแล้วฉีดเนี่ยก็สามารถกำจัดหนอนแมลงได้นะครับ ยาก็ควรให้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันครั้งหรือเจ็ดวันครั้งนะครับขึ้นอยู่กับอาการของ ต้นทุเรียนว่าโดนกินมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับสถานที่ปลูกที่นั้นๆว่า มีแมลงมากน้อยแค่ไหน ตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวนกลับไปด้านหลังที่เราเคยมาปลูกกันรอบสระคราวก่อนนี่นะครับข้อดีของการ ทำสแลนนะครับบังไว้ ข้อดีของเขาคือจะทำให้ทุเรียนตั้งตัวเร็วครับ นี่นะครับ จากวันนั้นมาปลูกยังมียอดอยู่ต่ำๆอันนี้แตกยอดมาแล้วประมาณ ยี่สิบเซนครับ อันนี้แตกครั้งที่สองแล้วอันนี้แตกครั้งแรกแต่ด้วยความที่เขาอยู่ใกล้ทุ่งนานะครับจะมีแมลงมากินมากถ้าอย่างนี้ฉีดยาสิบห้าวันครั้งเนี่ยจะถูกแมลงกินก่อนนะครับจะต้องลดการฉีดยามาถูอยู่ที่เจ็ดวันถึงสิบวัน
ค่ะ
ครับต้นนี้วันนั้นที่เราปลูกก็คือเรามาเสริมราก ให้ดูในนี้เลยเท่ากับการเสริมรากเนี่ยตรงนี้จะอยู่ประมาณสัก น่าจะสี่สิบห้าวันได้ละแผลติดละ
หนามดำ
ครับ แล้วก็ตรงถุงเนี่ยปกติจะต้องมี พวกนี้ปิดอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้แดดส่องลงถุงโดยตรงครับนี่ครับ ปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็เรารดน้ำด้วยหัวสปริงเกอร์หรือตักสายรดก็ได้ แต่เราควรให้น้ำลงมาในถุงตรงนี้ที่เราเว้นถุงไว้เนี่ยก็เพื่อเหตุผลที่ว่าบางคนรดน้ำแล้วน้ำมันไหลหนีหมดครับมันไม่ลงข้างล่างทุเรียนก็ไม่โต บางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าปลูกแบบนี้แล้วเปิดสปริงเกอร์มายี่สิบนาทีน้ำลงเนี่ยเดี๋ยวแฉะรากเน่าเน่าไม่ได้ครับอันนี้โอกาสการเกิดรากเน่าน้อยเพราะว่าเราฝังเข้าไปนิดเดียว ลงไปแค่ห้าเซนรากเขาจะอยู่ผิวๆตรงนี้น้ำก็จะซึมลงล่างมากกว่านี้ลงไปครับส่วนผิวๆเนี่ยระยะห้าเซนสิบเซนเนี่ย ความ ร้อนของแสงแดดของอากาศที่ที่มีอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยมันสามารถทำให้ตรงเนี้ยหมาดได้ครับเนี่ยดินก็คือจะไม่เปียกไม่แฉะ ต้นทุเรียนเขาก็เลยมีการเจริญเติบโตที่ดี หลายคนก็ถามอีกว่าฉันปลูกมาแล้วสามเดือนเนี่ย ถุงเนี่ยจะออกได้เมื่อไหร่ไม่งั้นเดี๋ยวทุเรียนฉันจะไม่โตรากฉันจะไม่ไป ของผมเคยไว้สูงสุดก็สามปีสี่ปีทุเรียนก็โตปกติครับ ไม่มีปัญหาแต่ถ้าท่านใดกลัวนะครับประมาณหกเดือนถึงสิบเดือนอ่ะผมแนะนำดูถ้าทุเรียนท่านคิดว่าของท่านรอดตายแล้วอ่ะ ท่านค่อยมาตัดถุงออกแล้วเติมดิน
ค่ะ
ถ้าท่านจะเติมทีเดียวมันสูงไปท่านก็กรีดแค่นี้ เอาออกทีละครึ่งแล้วก็กลบดินมาแค่นี้ก่อนก็จะทำให้รากตรงนี้แผ่ออกมาได้อีกเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ยังเหลือไว้อยู่แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านทำได้แล้วไม่จำเป็นต้องอาศัยเจ้าถุงนี้แล้วท่านกรีดออกแล้วเอาถุงนี้ออกไปได้ท่าน
บางท่านอาจจะเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็น อี พี แรก
ครับท่านลองย้อนกลับไปดูครับคลิปที่แล้วคลิปนี้น่าจะอยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันที่แล้วนะครับ
ก้นถุงนี่คือเราเราตัดอยู่นะคะ ไม่ใช่วางทั้งถุงเนาะ
ใช่ครับนี่ครับก้นถุงเราตัดออกก้นถุงก็ยังอยู่ครับเราตัดออกไปแค่นี้เองตัดแต่ก้นครับ
ค่ะ ตัดแค่ก้นถุง
ใช่ใช่ครับ แล้วที่สำคัญนะครับบริเวณนี้เราก็จะมีไว้แบบนี้นะครับเราปลูกไว้สองต้นนะคลิปนั้นอ่ะเดินมาทางนี้อีกหนึ่งต้นครับอยู่ตรงด้านนี้ครับต้นทุเรียนมูซันเอ้หนามดำครับวันนั้น
น้ำดำ
เจ้าต้นราคาสามร้อยบาทนะครับนี่ดูครับ เสริมราก อันนี้ปลูกมาแล้วสี่สิบห้าวันโดยประมาณนี่ก็มาเสริมก็เหมือนกันครับเนี่ย ดู อันนี้จะปลูกลึกกว่าต้นนั้นหน่อยจะถมดินมาลึกครับ รากก็เดินแล้วถอดยอดแล้วหนึ่งครั้งนี่กำลังถอดครั้งที่สองไม้เล็กครับจะตั้งตัวเร็วครับแต่ข้อเสียของไม้เล็กคือห้ามให้หญ้าท่วมหรือหญ้าคุมนะครับถ้าหญ้าท่วมหญ้าคุมนะครับแมลงจะกินยอดทุเรียนของท่านนะครับ
เรื่องแมลงถ้าเกิดเราฉีดยาถี่ๆบ่อยๆนี่ก็คือจะป้องกันได้เลยใช่ไหมพี่นัท
ฉีดยาถี่ยาบ่อยป้องกันได้ครับแต่มันจะทำให้ติดเป็นนิสัยของ ของเรา
อืมค่ะ
พอเวลาไม่ได้ฉีดมันจะเกิดความไม่มั่นใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรมาเดินตรวจทานดู แล้วถ้าแมลงกินเราค่อยฉีดครับเริ่มมีกินเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราฉีดได้แต่ถ้ายังไม่มีเราจะฉีดเป็นนิสัยเลยแบบนั้นถ้าท่านมีทุนท่านไม่กลัวเปลืองท่านฉีดได้เลยครับ ของเราเนี่ยดูเนี่ยใบพุนเป็นรูยังไม่ได้มาฉีดครับ ลดต้นทุนการผลิต
ค่ะ
ครับ
เน้นธรรมชาตินะคะ
ใช่ แล้วก็ขนาดนี้นะครับปุ๋ยเนี่ยเวลาเราใส่นะครับผมแนะนำอีกอันนึงบางท่านโทรมาถามว่าปุ๋ยใส่ยังไงใส่ตรงไหนบางท่านไม่รู้ครับใส่ไปในเนี้ยหนึ่งช้อนตายนะครับเพราะอันเนี้ยถุงนิดเดียว ความกว้างอยู่คืบเดียวเนี่ยอันเนี้ยใส่ได้ครึ่งช้อน แล้วก็โรยบริเวณด้านนอกเนี่ยอีกสักช้อนเป็นช้อนครึ่ง ครับ บริเวณเนี้ยเราใส่ไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขากินได้อย่างมากก็ห้าสิบเพราะยังไงก็ต้องหนีหายไปบ้างครับเราก็ดูเพราะว่าเราปลูกทุเรียนเนี่ยเราไม่ควรให้บริเวณตรงโคนต้นเนี่ยเป็นแอ่งอยู่แล้วโอกาสที่ปุ๋ยจะอยู่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่มีเราก็เลยใส่ตรงนี้ไปนิดนึงถามว่าใส่ทำไมบางทีตรงเนี้ยเขาใส่ไปแล้วเขาได้กินแต่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้กินเพราะว่ารากเขายังไม่ออกมา ก็เลยต้องจำเป็นต้องใส่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เอ่อพอจะได้ ข้อมูลได้ วิธีการเอาไปปลูกเพื่อให้ทุเรียนของท่านรอดบ้างแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วหมดแล้ว <laughs> ขอจบการแนะนำไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณพี่นัทเช่นกันค่ะ